สวัสดีครับผมช่างจ้อนเกษตรจอมยุทธเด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 โอ้โหนะครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาสวนปาล์มนะครับ ของใครครับของคุณพี่โอนของเรานะครับ หลังจากที่พี่โอนนะครับได้ใช้ผลิตภัณฑ์ ไมโครกินพัดแล้วก็สารจับใบครับ แล้วก็ ไมซูเปอร์แพนนะครับสามตัวนี้ครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้ามาดูสวนปาล์มของพี่แกโอ้โหโตไวมากครับ หลังจากวันนั้นนะครับที่ผมมานะครับ ยังต้นไม่ขนาดนี้นะครับ แต่วันนี้นะครับ เต็มคอนะครับ เต็มคอเลยครับ เต็มคอนะครับ เต็มคอแบบไหนอะไรยังไงครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาฉีด มาซูแพนนะครับ ให้พี่โอนของเรานะครับ แต่ เจ้าของสวนไม่มาครับ ผมแอบมาฉีดนะครับ เจ้าของสวนไม่รู้อยู่ไหน แต่เรามาฉีดให้นะครับ เพราะ เดี๋ยวมันจะงามอยู่กับที่นะครับ มันไม่มางามอยู่ในสวนนะครับ ผมถึงต้องลงพื้นที่มาฉีดให้พี่โอนนะครับ วันนี้เราไปลุยกันแล้วก็ไปดูกันว่าเต็มคอเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ติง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 ตามมาเลยครับ ตามมาเลย หลังจากวันนั้นนะครับ หน่วยทลายของปาล์มครับไม่มีเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับ ที่เรามาดูนะครับ โอ้โหนี่ครับ นี่นะครับ เยอะมากแล้วก็เต็มคอนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับทลายใหญ่มากนะครับ แล้วก็ พี่เขาเคยบอกผมว่า จะทำอย่างไรให้มันออกอ่านะครับ จะทำอย่างไรให้มันออก ผมก็เลยได้นำผลิตภัณฑ์ของ พี เอส เค นะครับ ให้มาครับ ใช้นะครับ ฉีดพ่นแล้วก็ใส่ทางพื้นครับ ลงไปไว้ครับ อย่าลืมนะครับทุกท่านครับ สวนปาล์มนะครับ กี่เดือนใส่ครั้งหนึ่ง สามเดือนใส่หนึ่งครั้งนะครับ ก็แสดงว่าลดต้นทุนมหาศาลครับ ไม่ต้องไปเร่งมากมายครับ แล้วก็ใส่พื้นเสร็จฉีดสิบวันฉีดสิบวันฉีดไม่เกินสิบห้าวันนะครับ ทุกท่านสำเร็จแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ครับผมธีรพัฒน์อาจหารขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งกด subscribe ปักตะไคร้กดระฆังให้ผมด้วยนะครับ ช่อง YouTube บ๊ายบาย